สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับหาแต่แนว channel ช่องของคนชอบเที่ยวและรักการกางเต็นท์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Mada Home จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคานะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูว่าสถานที่เป็นยังไง ที่นี่มี3เขาเรียกว่า3อย่างเนาะ
อือฮึ
3อย่างมีลานกางเต็นท์แล้วก็บ้านพักแล้วก็รถบ้าน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู ลานกางเต็นท์ก่อนนะดูลานกางเต็นท์ข้างหลังผมนี่ก็ ที่เห็นก็ข้างหลังก็เป็นจุดจอดรถนะครับเดี๋ยวเดินต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ครับหลังจากเข้ามาจากจุดจอดรถนะที่เห็นด้านหลังผมนี่ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับเพื่อนๆปนกับบ้านพักด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูลานก่อนเดี๋ยวตามมาดูเลยครับว่าลานเป็นยังไง ลานกางเต็นท์ก็จะกางได้ ข้างล่างข้างบน
เนี่ยเหมือนเห็น รถเข็นก่อนไหมทางเข้า
มีรถเข็นนะครับรถเข็นให้เพื่อนๆ ของเป็นของลาน
ใช้บริการ
เป็นของลานใช้บริการที่เห็นรอยรถนี่ห้ามเอารถเข้านะครับเพื่อนๆเขาไม่ให้เอารถเข้า
ใช่ ให้ใช้เป็นรถเข็นแทนนะคะจอดรถด้านนอกนะคะตรงเมื่อกี้ที่พาเดินเข้ามานะคะ นี่
ลานกางเต็นท์ก็จะมีข้างล่าง คือติดน้ำเลยแล้วก็โซนตรงนี้ แล้วก็มีชั้นนู้นชั้นนี้เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆ วันนี้เราก็มาไหวนะเราก็ได้เลือกจุดตรงนี้ นี่เรามากี่เต็นท์4เต็นท์
วันนี้เรามาสี่เต็นท์นะคะที่นี่ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ
ที่นี่ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับผม นี่เต็นท์หาแต่แนว channel เต็นท์ใหม่ เดี๋ยวพาเดินไปดูสุดนู่นเลย ว่ามันมีจุดบ้านพักด้วย
นี่ก็เป็นทีมงานของหาแต่แนว channel นะคะ จุดถ่ายรูปที่นี่นะคะเยอะมากๆเลยนะคะ
เอาที่เห็นด้านหลังผมนี่ก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะแต่คือที่นี่เขาจะไม่ให้กาง นะเฉพาะเขาเรียกว่าอะไรนะ มากางอย่างเดียวต้องเช่าบ้านด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องบังวิวนะครับใครอยากจะมากางตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยก็คือว่า เช่าบ้านด้วยก็ได้เพื่อแบบใครอยากนอน มาแบบแก๊งเนี้ยแบบเอ้ยอยากนอนบ้านว่ะเอ้ยอีกคนนึงอยากนอนเต็นท์อย่างเงี้ย ก็มาจุดตรงนี้ก็ได้จะได้กางตรงนี้ได้นะ
วิวสวยตรงนี้คือ วิวสวยมากนะคะ
มีบ้านพักนะ มีหลายหลังอยู่มี6 7 8 หลังอ่ะ ก็เดี๋ยวรายละเอียด เราจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ ไปติดต่อทางเพจเองว่าราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพัก ส่วนเรื่องราคานะคะหรือรายละเอียดก็ทักถามทางเพจนะคะ
ให้ตากล้องส่องดูหน่อย
ภายในห้องนะคะไม่ได้เข้าไปนะที่เห็นก็จะมีตู้เย็นนะคะมี ที่นอนเตียงห้องน้ำนะคะมีแอร์ไม่มีทีวีนะ ไป มีระเบียงหน้าบ้านนะคะ วิวของหน้าบ้านพักก็จะเป็นนี่เลย
อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์เช่านะ เห็นเมื่อเช้าที่เรารอเก็บเนี่ยแต่ก็ไปสอบถามรายละเอียดเอาว่า
อ๋อ ใช่
ราคาเท่าไหร่ นอนได้อยู่ 2-3 คน 2 คนได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นแบบจุดถ่ายรูป ก็จุดที่เห็นด้านหลังของผมนี้นะเพื่อนๆก็เป็นอีกที่หนึ่งนะสามารถกางเต็นท์ได้นะ กางได้ริมน้ำเนี่ยกางได้
เป็นริมน้ำนะคะสำหรับที่นี่ก็คือมีตรงริมน้ำด้วย เป็นจุดค่อนข้างนิยมนะคะคนลงไปกางเยอะ
ตกปลาแบบชิวๆเลยนะ ตกปลาได้นะครับที่นี่ก็เตรียมอุปกรณ์มาแต่จากที่ดูข้างล่างนี่
ใช่
ปลั๊กไฟน่าจะเตรียมมายาวหน่อยนะ
อือฮึ
ไม่เหมือนจุดข้างบนเพราะว่าข้างบนมันมีปลั๊กตลอด
สวยมากๆนะคะ
อ่างเก็บน้ำท่าเคยนะครับที่นี่เขาล่ำลือว่าเป็นอะไรนะฟูจิเมืองโอ่งนะครับฟูจิเมืองราชบุรีนะครับข้างหลัง
ได้เลย
ตอนเช้าน่าจะบรรยากาศดีตอนที่ผมมาก็ ไม่ร้อนนะเพื่อนมี ลมพัดตลอดอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวยังไง
ที่นี่อ๋อที่สำคัญคือเขาไม่ได้รับจองนะคะก็คือเป็น
รับ walk in
walk in อย่างเดียววันนี้เรามาก็คือเรา walk in เหมือนกันคนเยอะ
มาก่อนได้ก่อน
ใช่นะคะ
ไม่มีจองนะไม่มีจองนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ก็ค่าบริการหัวละ200
อืม
ค่าบริการหัวละ200
อืมค่าบริการ200เรื่องห้องน้ำเราก็ว่าโอเคแหละ
ก็มี ร้านอาหาร มีหมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ยก็ลองติดตามดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไว้นี่ตึกหน้าแรกนี่เมนูตึกหน้าแรกหน้าสองตึก
เมนูก็
ราคาไม่ได้แรงนะเพื่อนๆของปงของป่าอะไรที่นี่ก็มีนะเดี๋ยวนั่นแหละตามที่ขึ้นเมนูให้แหละเพื่อนๆ เอาเดี๋ยวไปชมชั้นต่อๆไป กันต่อแล้วก็เดี๋ยวมีรถบ้านด้วยเดี๋ยวไปดูรถบ้านกันต่อครับ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรเป็นลานหลังจากถัดจากติดริมน้ำนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีบันไดเดินขึ้นไป ก็จะเป็นชั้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 นขึ้นไปอ่ะแล้วก็จะมีรถบ้านอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปดู ครับที่เห็นด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโซนรถบ้านนะ มีหลายบ้านเลย เนี่ยเป็นตึกตึกตึกมี tarp มีโต๊ะอะไรให้อย่างเงี้ยข้างหน้า
แล้วก็จอดรถเหมือนจอดรถหน้าบ้านได้นะคะ
ก็จะปนๆกับลานกลางเต็นท์ไปที่นี่ ถ้ารายละเอียดก็
อ๋อจุดล้างจานใช่ไหมเห็นละ
นะ จุดล้างจานของร้านข้างบน
หนึ่ง อือฮึ
นี่ตรงนี้ มีไฟด้วย <laughs> ใกล้ใกล้จุดปลั๊กไฟด้วย น้ำไหลเปล่า
มุก
<laughs> มุกอ่ะก็แรงใช้ได้เพื่อนๆก็มีให้พ่วงไฟด้วยตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวไปต่อ รายละเอียดก็อยากรู้ก็ทักมานะครับเพื่อนเพราะว่าราคาแต่ละเดือน
บ้านแต่ละหลัง
มันไม่เท่ากันนะ
หรือรถแต่ละคัน ราคาอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ
นี่ก็เป็น โซนด้านบน ที่จะเห็นกันนะครับเพื่อนๆมองไปก็นู่นเห็นวิวดีเหมือนกันนะข้างบนอะ
นี่นะคะซ้ายขวานะคะสังเกตได้เลยคือเป็นลานโล่งๆนะคะกางเต็นท์ได้
หล่อปะ
มาก <laughs>
<laughs> นี่มีป้ายเนี่ย Mada Home เนี่ยจะมีให้เพื่อนถ่ายรูปเยอะนะข้างลงข้างล่างอ่ะ
หลายจุดอะค่ะนับเมื่อกี้ก็
เป็น10 อ่ะ
หลายจุดอะ
แล้วก็มี ป้ายตรงเนี้ยให้ถ่ายด้วย
ตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะด้านบนนะคะก็คือคนแน่นเต็มพื้นที่เลยนะคะเพราะ
เดี๋ยวให้ตากล้องดูหน่อยว่าวิวข้างหลังเนี่ยข้างบนมันก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่
เนี่ย
อือฮึ
ตรงนี้ก็กางได้นะเพื่อนๆเห็นมีคนมากางแล้วที่หนึ่ง พื้นที่ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอ่ะ เราก็มีเมนูช่วงเย็น
ใช่นะคะมีเมนูช่วงเย็นนะ
เรายังไม่ถ่ายตรง หน้าเต็นท์เราให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เดี๋ยวยังไงนะคะเจอกันอีกทีหนึ่งก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ไป
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าด้วยนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางคืนครับผม ครับแล้วก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับเมนูข้างแคมป์ช่วงนี้ต้องมีทีเด็ดอยู่แล้วอาหารเราเอามาเมนูแรกเลย เมนูแรกนี่สาวๆกำลังทำอยู่น้องออยกับ ต๊อปนะครับ ไส้กรอกทอด
ไส้กรอกแดงนะคะ
เช็ค
มันบานแล้วนะเนี่ย
ตากล้องขำเลย <laughs> แล้วก็
ครอบครัว
ที่นี่ตกปลาได้พ่อครัวตัวตึงทอจากคลิปที่แล้วที่ FC เรียกร้องกันมานะครับ นี่กำลัง เพราะว่าเอาแล้วนะพี่เอาปลาแล้วนะพี่
ปลาช่อนพอแล้ว
ปลาช่อนก็พอแล้วนี่ก็บอก นี่แล้วก็เมนูที่สองอ่ะเรามาดูว่าข้ามเด็ดมา
เจ๊ พี่ดอก ใช้หยิบเฮียอะไรไม่ทำเลยรอเข้ากล้องอย่างเดียว
เบาๆอ่ะ ต่อไปนี่ เมนูที่สอง ปลาเผา
อืม
นี่สองตัวให้ น้องโบจัดการครับ
อ่า
ให้น้องโบเหนื่อยอีกแล้วจัดการ <laughs> กำลังขึ้นเตานะครับ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวไปรอติดตามชมกันนะว่า ย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไร วันนี้มีหลายเมนูนะครับพ่อครัว จัดให้ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับผม เอาจัดการดิ อ้าวครับตอนนี้ก็มาพบกับพี่นุ้ยนะครับ พี่ที่ดูแลที่ Mada Home ก็เดี๋ยวจะมาถามรายละเอียดพี่นุ้ยนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่นี่ลานกางเต็นท์คิดยังไงครับพี่
จ้ะได้ค่ะ กางเต็นท์คนละ200ค่ะ
ครับ
เช้าพี่มีกาแฟโอวัลตินให้ชงดื่มค่ะฟรี
โอ้โห
อืม
ค่ะ
หวานเจี๊ยบเลยครับแล้วก็ที่พักเป็นยังไงบ้างพี่ที่พักที่
ที่พักก็จะเริ่มต้นที่1,500พักได้2ท่านพร้อมอาหารเช้าค่ะ
แล้วรถบ้านราคาเดียวกันไหมพี่
ถ้ารถบ้าน1,500เหมือนกันค่ะราคาเดียวกัน
ลาน ลานกางเต็นท์อันนี้คือไม่รับจองใช่ไหมคะ
ไม่รับจองค่ะถ้าลานกางเต็นท์นี่จะเป็น walk in เข้าอย่างเดียวเลยพี่จะไม่รับจองแต่ถ้าเป็นห้องพักต้องจองก่อนแล้วโอนจองเต็มจำนวนค่ะ
อืม อืม
อืมอันนี้เช็คอินกี่โมงคะเช็คเอาท์กี่โมง
ถ้าเป็นลานกางเต็นท์ลานเปิดตั้งแต่7 โมงค่ะ
อืม
แล้วก็ปิดประตูจะปิดประมาณ3 ทุ่ม
อ๋อ
ถ้าอย่างเป็นบ้านพักก็จะเข้าได้บ่าย 2ค่ะออกไม่เกินเที่ยง
อ๋อฮะ
จ้า
ที่นี่มีร้านขายของชำไหมคะร้านขายเครื่องดื่ม
มีเป็นพวกร้านอาหารตามสั่งค่ะแล้วก็ขายเครื่องดื่มน้ำแข็งมีหมูกระทะให้สั่ง
อืม
จ้ะ
อืมหมูกระทะนี้สั่งได้กี่โมงคะพี่นุ้ย
แล้วก็ สั่งได้ไม่เกิน3 โมงค่ะ
ต้องบอกก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ต้องบอกก่อนแล้วก็พี่จะเสิร์ฟตอนประมาณ6
ต้องบอกก่อนนะพี่ก็เตรียมเนาะ
โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
มีคร่าวๆไหมพี่ชุดเท่าไหร่บ้างพี่
ชุดละ399กับ499ค่ะ
ทานได้
อืม
399ก็ทานได้ประมาณ 2ท่าน
ทานได้ประมาณกี่คนพี่
อือฮึ
ถ้าทานไม่เก่งก็3ท่านได้ค่ะแล้วก็
นี่
ถ้าสมมุติว่า499จะทานได้ประมาณ3-4คนเลยค่ะ
ที่นี่หนูเห็นมีเต็นท์ให้เช่าด้วย
ให้เช่าเลย
ใช่มีเต็นท์ให้เช่าค่ะ
คิดยังไงอะพี่เต็นท์ให้เช่า
เต็นท์เช่านี่จะมีหลังเล็ก700นอนได้2คนพร้อมเครื่องนอนเช้าพี่มีกาแฟโอวัลตินให้ดื่มค่ะแล้วก็ถ้าเป็นหลังใหญ่900นอนได้3คน
อืม
จ้ะ
ก็คือกางให้เก็บ
เต็นท์พี่กลางให้หรือเปล่า
เรียบร้อย คือหนู
ด้วย
โอ้โห
พร้อมมาอย่างเดียวเลยไม่
เออ
อืมว้าวมากเลยนะคะ
จำเป็นต้องไอ้นี่เลยพี่ทำให้พร้อม
เออ
ค่ากางเต็นท์อันนี้คือมาเก็บที่เต็นท์ใช่ไหมคะพี่
ถ้าเป็นกลางเต็นท์ถ้าเต็นท์เช่าต้องโอนจองก่อนค่ะเหมือนบ้านพัก
อืม
ค่ะ
โอเคยังไงไม่รบกวนแล้วขอบคุณพี่
เดี๋ยว
จ้า
นุ้ยมากนะค
ค่ะ
เดี๋ยว
ะ
ยินดีค่ะ
ให้ ขอเบอร์ติดต่อหน่อย
อ่ะ
ได้ค่ะเบอร์ติดต่อที่นี่ก็จะเป็น
เบอร์ติดต่อ
062-319-5856 ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
จ้า Mada Home ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นุ้ยมากครับ
ค่ะยินดีค่ะน้องยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณ
พี่ก็ดูแลนะ
ค่ะยินดีค่ะจ้ะ
มาก
ครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
อืม
ครับก็รายละเอียดก็คร่าวๆก็ดังนี้นะเพื่อนๆ เพื่อน
เฮ้ย
ๆกดไปแล้วนะ3 2 1ก็มาพบกับเมนูข้างแคมป์เช่นเคยนะครับนี่อันนี้เป็นเมนูสตอกุ้งสด พริกแกงจากเมืองตราดนะครับผมนี่ดูให้ตากล้องดูหน่อย
มาแล้ว
อ้าว นี่ยังไง อยู่ไม่ได้แล้วคนท่วมนะ ก็ตามเอกลักษณ์นะครับของเมืองใต้ก็ต้องอันนี้หน่อย นี่ครับเพื่อนๆมีกุ้ง นี่เชฟตัวตึงนะครับตาม FC ขอมานะครับตัวตึงทอ นี่ดูเครื่องด้วยดูเครื่องด้วยเพื่อนๆ แต่กล้องดูนี่ไง บ้า
สตอไม่ต้องใส่อะไรมากเลย
ใช่ไหมพี่เป็นยังไงพี่ต้องใส่อะไรบ้าง
เนี่ยจะเดือดแล้ว อันนี้เว้ยสำหรับผัดฉ่า
อันนี้สำหรับผัดฉ่านะพี่
สตอกุ้งสดแค่นี้
อันนี้ผัดสตอไม่ต้องใส่นะพี่ขิง
ไม่ต้องใส่เลย พวกกระชาย
เป็นไงครับ อร่อยเหมือนเดิม นี่ยังไงโห ดูเชฟด้วย บ้า ตากล้องน้ำปลาครับนี่ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวไปรอติดตามชมว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ เอาครับผมเดินทางต่อเมนูต่อไปนะครับ ไม่รอแล้วเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เมนู อะไรนะครับเชฟ
ผัดฉ่าทะเล
ผัดฉ่าทะเลนะครับ มีหอยนี่อ่ะมีหอยแมงภู่
มีหอยแมงภู่มีหมึก แล้วก็กุ้ง
นี่
อือหื
ยั่วๆคร
อั
บ นี่เป็นไง
เชฟจากไหน
ฮะเชฟตัวตึงทอครับพลาธิการ
ต้องพูดทุกคลิปเลยปะเนี่ย
<laughs> อันนี้ FC ก็ขอมานะครับ นี่เดี๋ยวจัดไว้ในตามคำเรียกร้อง นี่ ยังไงดูการคั่วก็รู้แล้วเอาเดี๋ยวแพนไปให้สมาชิกโบกมือหน่อยนี่
เราอร่อยกว่าอาหารอีกนะเราบอกเลย
พร้อมใจกันมากเลยอ่ะจริง พร้อมใจไม่ไหว
ดู
รักนะ
ดูดูไปดิ
เดี๋ยว
FC
ก็ตามสัญญานะครับเพื่อนๆก็มาพบกันยามเย็นก็กับข้าวเมนูอาหารก็เรียบร้อยนะครับ ก็เมนูให้ดูอ่ะ
จับเรือนุ่ม
กินไปแล้วนะอันนี้เป็นกุ้งผัดสตอนะครับเพื่อนๆนี
ชอบไอ้ตรง
อันนี้เป็นผัด่
น้องออย
เฮ้ยเปิดดิสวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็
สวัสดีครับ
ให้น้องออยรีวิวหน่อย
เอาเร็วเร็ว
อะไรในคืออะไร
เร็ว
เอาพูดหน่อย
สวัสดีครับเร็ว
อะไรอ่ะ
อะไร <laughs> แกงป่าแหละ
แกงอะไรอ่ะ
ป่าไก่บ้าน
อ๋อแกงป่าไก่บ้านค่ะ
แกง แล้วก็
น้องอ้อยนะ
ปีกไก่ <laughs> ปีกไก่ทอดนะครับ แล้วก็ มี
ผัดฉ่าทะเล
ผัดฉ่าทะเลเป็นรวมทะเลนะมี กุ้งแล้วก็มี
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่แล้วก็
ปูปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วก็ อันนี้ปีกไก่
เรามากินกันเลย
นะปีกไก่แล้วก็อันนี้ ปลาเผาซึ่งเหลือสภาพแค่นี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้มีน้ำจิ้มด้วยสองอันน้ำจิ้มสองอัน
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีนี่เอ็นไก่ทอดอีกอย่างหนึ่ง นี่ ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม หวานเจี๊ยบ เมนูข้างแคมป์นะครับ ช่วงเช้านี่
อะไร
พ่อมึง
ทำอะไรครับ
ไก่ ไก่กระทะ
ไก่กระทะนะครับผมนี่ <laughs> อันนี้ขนมปังปิ้งนะครับ ตอนเช้า ที่ร้านมี
อย่าอ่านตอนพ่อนะ
<laughs> ที่ร้านมีกาแฟโอวัลตินนะครับ ให้เลือกเอาให้เดินไปหยิบที่ไหนนะแก
ที่จุด เช็คอิน
ที่จุดเช็คอินนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ว่าจะเอากาแฟหรือโอวัลติน เอาสองอย่างไม่ได้นะ
เอาให้หมดดิ
<laughs> น่ากินนะ ครับผมสำหรับทริป Mada Home จังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านคาก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เก็บของที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังผมก็อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะเข้ามาดูแล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องหาแต่แนวด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม เพื่อนเห็นด้านหลังนี้ก็เป็นห้องน้ำของ Mada Home นะครับ ที่นี่ก็แบ่งออกเป็นชายหญิงนะ มีสองฝั่งข้างหน้าเป็น ที่ ล้างหน้า ล้างมืออะไรเงี้ยแล้วก็มีกระจก จะแบ่งออกเป็นฝั่งละเท่าไหร่เมื่อกี้6 ห้องนะ6 ห้อง เดี๋ยวให้ตากล้องพาดูห้องน้ำหญิงก่อนว่าเป็นยังไง
เดี๋ ยวไปดูห้องน้ำหญิงกันก่อนนะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ค่อนข้างสะอาดมากๆนะคะ จากที่เราไปมานะคะ
แบ่ง
ก็จะเป็นห้องสุขานะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำเลยนะคะ ภายในห้องก็จะกั้นกันแบบนี้ นะคะ เป็นฝักบัว ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเห็นน้องไหม นะคะ จะเป็นเหมือน กันแบบนี้นะคะ ทั้ง6ห้องเลย นะคะ ปึ๊บ ส่วนห้องน้ำชาย ก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะ
เป็นเหมือนกันนะเดี๋ยวพาดูอ่ะ ห้องน้ำชายเดี๋ยวพาไปดูก็เป็นเหมือนกันนะครับมีสุขา แล้วก็มีที่อาบน้ำ กั้นไว้กั้นแห้งกับกั้นเปียกไว้นะครับทำดีมากนะครับที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากมากกอไก่ล้านตัวเลยครับมี6 ห้องเหมือนกันนะครับ ส่วนโถปัสสาวะผู้ชายก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดู ด้านหลังก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 โถนะครับ นี่ ภาพรวมสะอาดมากนะครับเพื่อนทำความสะอาดตลอด